เครื่องตัดกิ่งไม้สูงรุ่นใหม่ oslika ไปดูสิครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ส่วนแรกเป็นด้ามให้มา4ท่อน ส่วนที่2เป็นชุดมือจับด้ามยาว อันนี้ก็เป็นวิธีรับประกันออนไลน์แถมน้ำมันหล่อลื่นมาให้ด้วยและนี่เป็นคู่มือการใช้ภาษาไทยอ่านง่ายๆอ่านไม่เข้าใจเดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกัน ส่วนต่อไปนี่ตัวนี้เลยครับ เลื่อยตัดกิ่งไม้ในที่สูงแบบไร้สายรุ่น 4SPS 4V1 เป็นแบรนด์ของ oslika นะครับน้ำหนักเบา อันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับสุภาพสตรี เป็นเลื่อยบาโซ่ขนาด 6 นิ้วนะครับมีบางใบเพื่อความปลอดภัยด้วยหยิบจับกระชับถนัดมือครับนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่แบบ Ultracell เป็นลิเธียมไอออนขนาด 20 โวลต์ซึ่งก็เป็นแบรนด์ของ oslika เช่นเดียวกันแล้วก็สามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้พลังแรงแล้วก็ใช้งานได้นานกว่า 2.0 แอมป์อ ส่วนนี้เป็นอะแดปเตอร์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเวลาจะชาร์จก็เสียบเข้าไปตรงนี้ก่อนนำไปใช้งานชาร์จทิ้งไว้ก่อนเลยครับ4ชั่วโมงไฟสถานะชาร์จสีแดงก็จะเกิดขึ้นเมื่อเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวถอดออกได้เลยครับตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็น่าที่จะมีไฟอยู่แล้วเดี๋ยวลองมาลองกันดูวิธีการใช้งานก็กด safety lock ก่อนนะครับแล้วค่อยกดปุ่มสีแดงนี้ ด้วยความเร็วอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาที ส่วนขา ให้มา4ท่อนแบบแยกส่วนไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่ารวมอยู่ในท่อนเดียวกันน้ำหนักจึงมากกว่าแล้วรุ่นนี้ประกอบง่ายกว่าโดยสวมรอยบากตรงนี้ให้ไปขบกับรอยบากข้างใน สวมเข้าไปจนถึงแถบสีขาวที่ mark ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วจึงกดล็อก ส่วนปลายก็เช่นเดียวกันสวมเข้าไปให้ตรงแล้วกดล็อก แล้วจึงสวมตัวเลื่อยเข้าไปที่แท่นรับด้านบนด้านหลังก็จะมีตัวล็อกกันเลื่อนไหลอีกจุดหนึ่งจริงๆไม่ต้องกันก็ได้เพราะตัวนี้ก็ไม่สามารถเลื่อนออกได้แล้วเพราะนั้นเนี่ยใช้หรือไม่ใช้ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับรุ่นนี้สามารถปรับองศาของการตัดได้ถึง180องศาตามความเหมาะสมของหน้างานนะครับสวมแบตเตอรี่เข้าไปก็พร้อมใช้งานแล้วครับความสูงของก้านจับยืดได้ประมาณ3เมตรนะครับรวมทั้งตัวผู้ใช้งานด้วยก็ประมาณสัก5เมตรได้ครับทีนี้มาลองประสิทธิภาพของเลื่อยบาโซ่ไร้สายตัวนี้กันบ้าง และยังสามารถปลดออกได้นะครับเพื่อไปทำเป็นเลื่อยทอนกิ่งไม้ได้ กองไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับว่าไม่ขนามือของ oslika รุ่นนี้หรอกเบาแรงครับใช้งานง่ายไปลุยกันครับ